สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้เดินทางมาหาพระบวชใหม่ นะครับท่านผู้ชมครับพามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาให้หลวงพี่เน้น หลวงพี่ย่ำให้นะครับผมอ่าหลักร้อยนะครับเข้ามาแล้วสี่งวดหางวดท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่ให้ต่องวดแล้วนะครับแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาหลาย นะครับว่าให้มาหาพระบวชใหม่โค้งสุดท้ายในเด้อนะครับมาให้หลวงพี่เน้นหลวงพี่ย่ำให้ นะครับเอานี่เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับพอดีเป็นงานบุญนะครับเพิ่นเพิ่งเสร็จงานมื้อนี้นะครับจึงเข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่น้ำกันนะครับไปรับชมฟังน้ำกันนะครับว่าหลวงพี่จะเน้นจะย้ำให้ชุดใดเนาะพี่น้องเนาะครับจึงเข้าไปรับชมครับ ชาวบ้านเพิ่นเก็บเก็บเต็นท์มันมาครับ งานบุญเรียบร้อยก็เก็บเต็นท์เนาะพี่น้อง เอานะครับผม เข้าไปหาหลวงพี่น้ำกันพี่น้อง นะครับ หลักร้อยนี่แม่นคักอิลีธรรมชม ห้างวดนะครับสี่ห้างวดพี่น้อง นะครับแต่ว่าหลวงพี่ก็ว่าเข้ามาตลอดนะครับงวดนี้จะเป็นจังได นะครับเอา หลวงพี่ก็ยากงานบุญพี่น้องพอดีงานบุญหัวตะแล้ว นะครับ
เออ ว่านี่ว่ามือโฮม
หมู่บ้านมือโฮมมันบอกครับ
นี่
โอ้เป็นเป็นบุญกุ้มเขา
คุมเข่า
ได้เขาเขาหลายป่ะครับเขาจะมาท่านหลายป่ะครับผม
แต่ หกเจ็ดสิบนี่ล่ะเจ็ดสิบสอง
ครับผม เจ็ดสิบสอบ เอากราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายนะครับว่ามาหาพระบทไหมมาหาหลวงพี่นะ หลักร้อยนี่แม่นนี่เห็นป่ะครับท่านผู้ชม บ่ต้องถามความแม่นหลักร้อยแต่ว่างวดนี้เข้าตลอด
เออ เข่า
หลวงพี่ว่าตั้งแต่ก่อนบ่าวเถามาหานี่ก็เข้ามาตลอดนะครับบ่าวเถามานี่ก็สี่หางวดแล้วพี่น้อง หลักร้อยนี่เห็นบางวดที่แล้วสามตัวเด่นพร้อมตัวเน้นพร้อม นะครับ เอามาชมน้ำกัน ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วหลวงพี่จะเน้นให้ตัวไหน ตอนหลวงพี่ให้ต้องงวดแล้วนะหลวงพี่เนาะ
แน่น
ครับผม หลวงพี่ให้ต่องวดแล้ว นะครับ มีเปลี่ยนแปลงบ่หลวงพี่หลักร้อยเปลี่ยนแปลงบ่
หลักร้อยวะ
ครับผม
ย่านแต่หกแต่เป็นเก้าหั่นแหละเดี๋ยวนี้นั่น
ครับ
เพราะว่ามันเคยหมุนขึ้นเด้
ครับ
มันเคยให้ตอนนั้นกัน
อ่า จะมีกันมีมีกันมีร่องไว้เห็นบ่หลวงพี่หรือจังไหน
ว่าเออ กันมันก็จะปิ่นหัวขึ้นนี่แล้วยามมันกันหัวขึ้นนี่ล่ะเดี๋ยวนี้นะ
นี่ ท่านผู้ชม อันนี้หลวงพี่ให้ต่องวดแล้วหลักร้อยหกกับสี่
เพราะมันเคยเป็น ทำไผ่ผมมาหกก็คือเก้าโลดนะ
ครับ อืม
อืมยามมันหมุนหัวขึ้นตัวเดียวนี่ล่ะงวดนี้ทำใดหกนี่นะย่านตัวเดียวนี่มันเป็นไปได้เองหกตัวเดียวนี่
ยานตัวเดียว เอา ท่านผู้ชม หลวงพี่เพิ่นว่า นะครับบ่แน่จะเป็นเก้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ขึ้นเน้นหกนั่นแหละครับผม
อืมหกคือเก้า เออนี่หกคือเก้า
มีหกมีสี่แต่ว่าเก้านี่ห้า
แต่ว่าเอา
ห้ากลับหัวเป็นเก้า สองตัว
สองตัววะฮะ
หลวงพี่ สองตัวมีเปลี่ยนแปลงบ่ที่ให้ไว้เนี่ย
สองตัวนี้วะ
ครับ ให้ตัวไหนครับผม เอาคือบทตรงกับเลขวิ่ง
ฮะ
หลวงพี่
เลขวิ่งวะ
ครับ
เอาก็ได้หลักร้อยนี่
หลักร้อยสี่
นี่กระจับนะนี่แหละนี่เห็นบ่นี่
ครับ
แปดหกนี่
แต่เก่ามันจะมาชุดนี้ได้ของหลวงพี่
ฮะหาตัวนี้วะ
นะครับผม นี่มันจะมาชุด
ก็เก้าหกเลยแหละหกเก้าเลยแหละ
นี่ เก้าหก
แน่นเพราะมันเปะบ่ยากดอกอันนี้นะ
นี่ นี่เห็นป่ะครับงวดที่
ค่ะ
มันมันมาเบิ้ลนี่นะ
แล้ว งวดที่แล้วก็
แม่น
สี่สามห้านะครับสี่สามห้า
เพราะว่ายังบ่ได้
มาสี่สาม งวดนี้เก้าหกหก
แม่น
ครับผม
คำเลขหามมันก็คือ เก้าหกเก้าหรือเก้าหกหกเก้านะ
อืม อืม
มันสิซับไว้นั่นนี่ล่ะ
แต่ว่าสูตรนี้สูตรนี้ได้ได้แปด
มัน แม่น
ครับผม
กันไว้กัน
กันสามเอาสี่เอ่อหลักร้อยสี่
แม่น
จับสี่ใส่
ครับสี่ใส่ กันผู้เจ้าใส่อันนั้นซื่อของนะ
ครับ
ก็เบิ่งเอานั่นนี่ล่ะหลักร้อยนั่นเพราะว่ามัน
ครับผม
ครับใส่มันนั่นคือคำมัก
อืม
เพราะว่าหกมันก็แม่นนะหลักสิบน่ะหลักสิบหลักร้อยนี่ก็แม่นเนี่ยนะหกกับสี่น่ะ
ครับผม อืม
ย่างคำตัวหนึงไปหลักร้อยแล้วตัวหนึงสิไปหลักหน่วยนะ
อ่า ครับผม
สี่สองตัวนี่น่ะ
ครับ แต่ว่าตัวนี้หาบ่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้มันมันดังนะไหมครับผม
ห้า
นี่ ถ้าสูตรนี้ของหลวงพี่ครับหลวงพี่หลวงพี่บอกว่าได้แปดพี่น้อง
อ้าวก็เป็ด
แปดจับใส่หกแปดหก
อืม
เอาหลักร้อยสี่ใส่
แม่น มันมานี่ลักมันแท้ก็ดีนี่
ครับ
หาก่อนบ่ห้าห้าหลักหน่วยนี่มันอยู่ถึงสามหลักหน่วยนี่มันก็มาทางล่างทางบนนี่หน่วยเลขนี่นี่นี่
ครับ ครับ อืม อันนี้ห้าหลักหน่วย
แม่น
ไอ้สูตรงวดที่แล้วพี่น้อง
อืม
หากะมาเก้าหา
ตัวตัวนี้มันสิไปสิบก็ได้อะนะ
สามกะมาสี่สาม
ตัวนี้เออมาสิบมาหน่วยก็ได้นี่
ครับตัวนี้ก็เลยงวดนี้ก็เลยได้ได้หนึ่ง
หนึ่งกับสี่
หนึ่งก็เลยให้หนึ่งเก้า
แม่น
ครับผมอืมอันนี้ได้สี่
ได้สี่เออหนึ่งสี่นี่ก็กันคือเก่านี่แหละก็มาหน้านี่คือเก่านี่
ครับ หนึ่งสี่ อืม
หามันมาย่ามันมานำกันนะ
หลวงพี่จะให้อีกหางหนึ่งคือสี่แปดหกกับหนึ่งสี่
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ
มันผัด คำถือเลขดังมันก็อยากเอาหนี
<laughs> เอาเลขดังแล้วครับสี่สี่หกแปดนี่หลวงพี่
คันหนีบ่ได้นี่แหละตัวนี้มัน
อ่าเอาลงบ่ลงให้
มันดัง
เอฟ ซี บ่หรือจะลงแต่หนึ่งสี่พอวิ่งวิ่งหนึ่งเด้ ครับผมอืม ครับ
คำเสียเอาตัวนี้ผัดมันบ่เคยเข้านี่
เพราะว่าหกแปด เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
มันมาเข้าตัวนี้
อันนี้ในชุด ชุดสิบหกคู่มันมาลงพี่
แม่น
สิบหกคู่บนตรงๆอ่า
นี่ละตัวนี้ละเดี๋ยวนี้นั่นจำ
ก็จะมีหกแปดด้วยพี่น้องแคปหน้าจอ
มีหกแปดนั่นแหละเดี๋ยว
นะครับชุดสิบหกคู่บนตรงๆของหลวงพี่เขามาจากงวดแล้วครับเนี่ย
อันนี้บ่
ครับ
งวดที่สาม เดี๋ยวนี้แหละ
อันนี้งวดที่สามหนึ่งงวดที่สี่
แม่น งวดที่สามงวด
อันนี้งวดที่สาม
แม่น
อ่าหลวงพี่
สองงวดนั้นมันเข้าจนหมดเด้
ครับหลวงพี่ให้อยู่ในนี่ก็มีท่านผู้ชมบ่าวเถาเล็ก
อืม เพราะมันเป็นเลขบุญ
ครับ เป็นสิบหกคู่บนตรงๆนะครับท่านผู้ชม
ตรงๆก็มันออกมาภายในนี้มันเป็นลักของภายในนี้
อืม เห็นไหมครับก็จะมีหกแปดนั่นแคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสิบหกคู่บนตรงๆนะครับ หลวงพี่เน้นก็มีหนึ่งหนึ่งเก้าเห็นไหมครับชุดชุดที่ให้หนึ่งเก้า
นี่เพราะมันมากลับนี่มันสำคัญแต่ตัวกลับนี่นะนี่มันมากลับกับตัวเองมาเลยเก้านี่ก็มาเนี่ย
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผมเก้าหก
เก้ามาก็มาหลายนี่ก็อยู่เน่านี่ละสูตรนะ
เอาอันนี้เก้าหกบ่มีหกเก้าด้วยครับอันนี้ต้องกลับเป็นเก้าหกน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่เพราะว่าถ้าตรงๆเป็นเก้าหก
ฮะ แม่น เก้าหก
อ่าแคปหน้าจอพี่น้อง
เพราะมันเป็นบุญคำอันนี้คำมามันก็
บนอย่างเดียว
ยันเป็นล่างนี่เพราะตัวกลับมันสิเป็นล่างเลยตรงนี้
ครับ อืม
คำมาตัวกลับมันคือเป็นล่างเลย
หลวงพี่ก็จะมีเพิ่มเพิ่มชุดนี้ สี่หกแปดเห็นไหมครับหลวงพี่
แม่นมีแต่
กับหนึ่งสี่
เท่านั้นแหละ
เพราะว่าชุดบนของหลวงพี่กับหกแปดนี่ครับหลวงพี่ให้ไว้ตั้งแต่มาหา
มาถือกับผู้เจ้าเนี่ยนะมันมาจับเอานาหันแน่มันนาหันแน่มันหลุดมาถือเลขดังมันจะคิดว่าดังไหน
ครับผม อืม ครับ เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะพี่น้องเนาะ
เออ
ครับหลวงพี่จับนี่ผมนะครับ จับกระดาษจับคมไว้ผมนะครับคมคมหลวงพี่นะครับ สี่หกแปดเพิ่ม
ได้ไปสอบบ่สอบดอก
อ่า เพิ่มหนึ่งสี่มาเป็นในชุดกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ
อืมเพราะว่าตัวนี้ย่ำมันมานำกันนะ
อ่าครับ อ่าเอานี่พี่น้องเพราะว่า
ถ้ามันโบแยกทางกันคือมานำกัน
หลวงพี่นะครับจับในสูตรนี่เห็นป่ะ งวดที่แล้วนะครับชุดบนห้าอยู่หลักหน่วยนี่ครับ พี่น้องหลวงพี่เพิ่นเอาปากกา เขียนนี่ครับนี่ครับสูตรของงวดที่แล้วหลักร้อยสามกับสี่ห้าอยู่หลักหน่วยสามมาหลักหน่วยล่างนี่สองสูตรนะครับผม นี่ครับสี่สามมาสี่สาม นะครับชุดบนกับมาสี่สามแต่ว่าชุดบนนี่หามาหลักหน่วย นะครับอันนี้ของงวดนี้ หลวงพี่เพิ่นได้นี่ถ้าชุดนี้คือเก้าหกหก
อืม นี่แหละคำเบิ่ง
หนึ่ง หนึ่งกับหลวงพี่จับให้หนึ่งเก้าอีแล้วให้วิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ได้สี่หลวงพี่ก็ได้ไข่กันหนึ่งสี่ไว้ นะครับหลักร้อย แปดหกจับนี่นะครับหลวงพี่เนาะ
แม่นมันย่ามันมานำกันมันที่อยู่นั่นนี่แหละเลขนั่นมัน
อืม ครับผม
จับโบถึงนั่นแหละคำจับไปสีลายตัวพ่นนะ
อืม ครับ
มันมามาในสิบหกสุดนี้แล้วมันเลขนั่น
ครับ
เข้าอีก
อ่า
คิดว่ามั่นใจว่าสิเข้ามันสิเข้าตัวใดแค่นั้น
ครับ
ค่ะ
สุดตรงๆบนนี่นะ
เน้นบ่สี่หกแปดนี่มันดังไงหลวงพี่เนี่ย
ฮะ
เน้นบ่ผู้ใดบ่มักก็ได้มันมันดัง ให้เอาเก้าหนึ่งหกดีบ่หลวงพี่หรือจังไหน
เอาเอาตัวนี้เลยแหละนี่ตัวให้ก้อนนี้ก็ได้นี่
ให้หกหนึ่งเก้า
แม่น
ท่านผู้ชมหกหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
หรือสี่สี่หนึ่งเก้าก็ได้นะ
หรือสี่หนึ่งเก้าก็ได้
แม่นเพราะว่ามัน
อ่า
มันหลักร้อยมันต้อง
ครับ
ติดโลดนะ
อืม
เพราะเอาเก้าเป็นนั่นมันก็สิเป็นเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกไปนะ
ครับ อันนี้เขามาแล้วสามงวดหรือนี่งวดที่สาม
แม่น
เขามาแล้วสองงวดบ่หลวงพี่หรือจังไหน
เข้ามาสองงวด
เขามาสองงวดแล้ว
หาก็เฮ็ดได้สองงวดงวดที่สามนี่
สองงวด ชุดสิบหกคู่บนตรงๆ
บนตรงๆอันนี้ แม่น
อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
คำมีลักใส่ละไผมากลักหนึ่งก็เอาตามนี้เลยนี่
อ่าผู้ใดมักลักหนึ่งก็ตามนี่
เลข แม่น
ลักศูนย์ตามนี่
อืมลักเออมันเป็นลัก
ลักเก้าตามนี่ลักหกอ่าท่านผู้ชม
มันสิมาตรงๆเลยสี่
อืม
คู่นี่
อ่า
ถ้าเลือกลักถึกแม่น
ครับ
คำเม่นลักซิบ จับใส่กันเลย
อ่า หลักร้อยหกกับสี่เหมือนเดิมแต่ว่าระวังหกเป็นเก้า
แม่น นั่นล่ะ บอลจุดเปลี่ยนมาคำผมได้หกนะมันยอมแนวนี้แหละคำบ่ได้หกนะพอสินั่นให้อยู่
อ่า ครับท่านผู้ชม เอาพี่น้องอันนี้ผู้ใดอยากได้ชุด
คำมาหกนะผมยอมจะมันปีนหัวขึ้นหัวลงหกนะ
ครับผม
ผมเคยเป็นอันนั้น
ครับผู้ใดอยากได้ชุดสิบหกคู่สิบหกคู่บนตรงๆเลยพี่น้องแคปเอา
ใจก็จะให้เอาตัวนี้ไปแหละมันอยากมั่นใจตัวนี้กว่า
ลงพี่ มั่นใจเลยชุดนี้
แม่น
หลวงพี่มันมั่นใจ
เพราะมันให้รักบ่ได้หั้นนะมัน
ครับผม
มันมาตาม
หลักหนึ่งก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งเก้าครับหลักศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองศูนย์สี่หลักเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหกเก้าแปดหลักหกหกเจ็ดหกแปดหกห้าหกศูนย์ท่านผู้ชมอันนี้สิบหกคู่บนตรง
ใจอยากเอาเออเพราะว่ากะหมายไว้ให้แล้วนะ
ๆอ่าเน้นขึ้นหนึ่งเก้าศูนย์สี่เก้าหกหกห้าหกเจ็ดท่านผู้ชม เน้นห้าคู่นะครับเป็นชุดบนตรงๆสิบหกคู่ นะครับเอาอันนี้จะเป็นชุดที่คัดเน้นมาให้นะครับหลักร้อยเด่นหกรองสี่กันเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนวิ่งหนึ่งสามตัวเน้นที่หกหนึ่งเก้านะครับหลักกันหนึ่งเก้านะครับหกเก้าเป็นตัวร่องอ่าหลวงพี่ให้มาชุดกันโค้งสุดท้ายนะครับสี่หกแปดถ้าเป็นเลขดังหลวงพี่ว่าถ้าบ่ได้ก็ตัดไป
แม่น ตัดไปถ้าบ่เอา
นะครับเพราะว่าหลวงพี่เอามาจากในสูตรนี้ นะครับ
บ่แม่นสินำเลขนำหลังดอกมันเอาหน้าสูตรผู้เจ้าหั้นนะไปตรงกัน
เนี่ย <laughs> เออ เออ กันนะครับหลวงพี่ว่ากันเก้าเก้าหกหกเนี่ยกันอยู่ในในชุดนี้เก้าหกหกนี่ครับเก้าเก้าหกหกแล้วก็หนึ่งสี่นะครับปติดวิ่งบนแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ในใจก็มีจะให้เอาตัวหลักร้อยแหละมาใส่ซุมนี้เอา
เอาหลักร้อยมาใส่ชุดนี้เอา
แม่น
ครับผม เพราะว่าจับหกมาหกหนึ่งเก้าเนี่ยบ่หลวงพี่
ว่านั่นแล้วแม่น อืม
จับมาใส่หกหนึ่งเก้า
พอจับให้หกหนึ่งเก้าอยู่แล้ว
ครับผมแล้วก็
หรือจะเป็นสี่หนึ่งเก้าก็งามได้เลข
หกศูนย์สี่หกเก้าหก
อืม
หกหกเจ็ดหกหกห้า
ถึงมาสามตัวนั่นนี่แล้วผู้เจ้าก็ยังว่าบ่จักสิเลือกเอาตัวใดนะผู้เจ้าก็ได้คิดว่ามันสิเข้าอยู่
ครับ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับมาหาพระบทใหม่มาหาหลวงพี่หลวงพี่ก็เน้นให้แล้วนะครับเน้นย้ำชุดนี้นะครับมั่นใจ สิบหกคู่บนตรงๆครับผมเอากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับให้โชคให้มานพี่น้อง
บนตรงๆ
นะครับสาธุ
มานมานมานี่
สาธุครับผม
สาธุค่ะหลวงพี่
อืม
เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ